งัดของดีออกมาใช้ซะบ้าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่เพจครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert นะคะ ห่างหายไปหลายวันไม่ได้มา พอดีติดธุระค่ะ ไม่ค่อยสะดวก วันนี้ไหนๆก็มาแล้วขอแชร์ก่อนเนาะ ขอสวัสดีทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาสู่เพจครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงของดีๆที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอะรู้จักคุณค่าของตัวเอง เขารู้ว่าเขามีอะไรดี เขาจึงนำสิ่งที่เขามีนั่นแหละค่ะ เอาออกมาใช้ แล้วมันไม่ใช่ว่าเขาเอามาใช้สเปะสปะนะ เขาเลือกมาใช้แค่อย่างเดียวค่ะ เขาเอาถนัดที่สุดดีที่สุดและคิดว่าเขาจะไปเพิ่มเติมก็ได้ในวันเนี้ย สิ่งที่เขามีดีๆอ่ะ บางทีมันอาจจะยังไม่เต็มร้อย เพราะนั่นคือคนที่เขามี mindset แบบคนสำเร็จไงคะ ไม่ว่าเขาจะมีอะไรดี เขางัดออกมาใช้ค่ะ ทรัพยากรที่เขามี เขาเอาสิ่งนั้นแหละค่ะ ออกมาใช้ เขาไม่ต้องรอให้ perfect นะ ต้องรอให้ดี ต้องรอให้เลิศ ต้องรอให้เก่ง ให้สมบูรณ์แบบ ให้พร้อม แล้วถึงจะออกมา ถึงจะนำมันออกมาใช้ คนส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มักจะรอค่ะ มันก็ต้องตรงกันข้ามใช่ไหมคะ มันก็ไม่แปลกค่ะ มันก็คือสิ่งตรงกันข้ามอยู่แล้ว เพราะสิ่งไหนที่คนสำเร็จเขาทำ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเขาก็จะทำกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนส่วนใหญ่ซะด้วยสิ ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำ คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันเยอะนะคะ เพราะอะไร คุณลองนึกย้อนถึงตัวคุณดูสิ ตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบัน สี่สิบ กว่าปีมาแล้ว เคยคิดที่จะทำอะไรมากี่อย่างแล้วบ้าง ตั้งแต่เด็กเลย อยากได้ อยากทำ ลงมือทำแล้ว แต่หยุดมีไหมคะ เห็นไหมล่ะคะว่า เวลาคนที่เขาทำอะไรไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะคือคนที่ทำไปแล้ว พอไปเจอเจอปัญหาก็หยุดไง ลองทำสักครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาทักทายหน่อยค่ะ เราลองทำแล้ว แต่มันทำไม่ได้อะ เราเราบอกตัวเราเองว่าเราทำไม่ได้ แล้วเราหยุดไปเองอะค่ะ นั่นน่ะ มันก็คือความท้อความกลัว หลายๆอย่างที่อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ ที่มันบอกเราว่า พอเถอะ อย่าไปทำเลย ลองแค่ครั้งสองครั้ง ทำไม่ได้ก็หยุดเถอะ มันคงไม่ใช่ทางของเราหรอกดูสิเนี่ยเราคิดว่าตัวเราอะทำเต็มที่แล้วคิดว่าตัวเราเนี่ยทำแบบ สุดๆแล้วอะแต่คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาสำเร็จอะเขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะ หากวันนี้เขาลองแล้ว ทำมาเป็นสามเดือนหกเดือนบางคนทำเป็นปีแล้วแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาไม่หยุดไงคะเขาไม่หยุดเขาไม่ล้มเลิก เขายังไปต่อ เขายังหาวิธีการทำแบบใหม่ๆอีกเรื่อยๆ หากว่า เป้าหมายของเราอะ มันมีอยู่แล้วเราตั้งเป้าไว้แล้วเหมือนกับเป้าที่เรายิงธนูหรือเป้าที่เรายิงปืนนี่นะคะ เราเอาไปแปะไว้ข้างฝาเลยเสร็จแล้วเวลาที่เราจะยิง เราก็ต้องเล็งไปที่เป้าใช่ไหมคะ คนสำเร็จไม่ว่าเขาจะทำอะไรจะนั่งจะกินจะนอนจะยืนจะเดิน ทุกๆอย่างเขาคิดถึงเป้าหมายของเขาตลอดเวลาค่ะนั่นคือเทคนิคของคนที่เขาทำอะไรหลายๆอย่างแล้วสำเร็จ เขาเลือกที่จะทำมันให้แบบสุดๆทำมันแบบเต็มที่ทำมันแบบทั้งวันทั้งคืนทำจนแบบเป็นลมหายใจของกันและกันเลยค่ะทำจนเป็นมันทำ ทุกๆอย่างอย่างวันเนี้ย คุณต้องการที่จะลดน้ำหนัก คุณก็ต้อง ทำแบบให้กลายเป็นมันทำแบบไหน ไม่ว่าคุณจะกิน คุณจะกินเวลาไหน คุณก็ต้อง รู้ตัวเองใช่ไหมคะ ในเมื่อเป้าหมายของคุณคือลดน้ำหนักแล้วสิบกิโลวันข้างหน้าเนี่ยคุณตั้งเป้าไว้เลยหนึ่งเดือนสองเดือน บางคนสามเดือนอ่าฉันเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะงดอาหารได้มากก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งเป้าไว้ที่สามเดือนหกเดือนก็ได้ค่ะ แต่เรารู้ละว่าเรามีเป้าอะ ว่าเราจะลดน้ำหนักสิบกิโลในสามเดือน สวัสดีค่ะใครเข้ามาพิมพ์ทักทายกันหน่อยนะคะพิมพ์ชื่อทักทายหน่อยค่ะ คุณมีเป้าหมายแล้ว แล้วทุกๆขณะทุกๆเวลาที่คุณใช้ชีวิตอะค่ะ คุณก็ต้องคำนึงถึงการลดน้ำหนักสวัสดีค่ะ ครูพิมพ์รถแน่เลยจำรูปได้ <laughs> สวยๆแบบนี้ต้องมีครูพิมพ์รถคนเดียว <laughs> ค่ะในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณคือลดน้ำหนักการที่คุณจะเดินไปให้ตรงกับลดน้ำหนักคุณต้องใช้ชีวิตแบบเป็นมันตื่นเช้ามาคุณจะกินอะไรคุณก็ต้องเลือกคุณจะตื่นเวลากี่โมงคุณจะออกกำลังกายอะไรบ้างคุณจะทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะครูพิมพ์รถมาแล้วมาแล้ว <laughs> วันนี้มาทานสดค่ะหยุดมาสามวันแล้วค่ะวันนี้ก็ว่าจะไม่แล้วนะ แต่คิดไปคิดมาเอ้ยเราก็หยุดมาหลายวันแล้วค่ะก็คิดถึงก็เลยมาสักหน่อยนึงค่ะมีเวลาเอาเอาตามสะดวกเอาตามเลิกสะดวก ในวันนี้นะคะช่วงเวลาอาจจะไม่มากขอบคุณค่ะแชร์แชร์ค่ะ ช่วงเวลาเอาตามสะดวกค่ะวันนี้แต่ขอมาสักนิดนึงมาด้วยความคิดถึง โอเคค่ะมีเสียงด้วย ค่ะหากวันนี้คุณรู้แล้วคุณมีเป้าหมายของคุณแล้วคุณก็ต้องเดินไปให้ตรง เพราะว่าคนสำเร็จเขาเดินยังไงเขาเดินแบบมีเป้าหมายอยู่เหมือนกับสิงร่างเขาอยู่เลยในการที่เขาจะเดินไปถึงเป้าหมายเรา จะออกกำลังกาย ตื่นเช้ามาออกกำลังกายกี่โมงออกโดยวิธีไหนเราก็ต้องคิดไว้ก่อนที่เราจะเข้านอนแล้วสวัสดีค่ะใครเข้ามาพิมพ์ทักทายหน่อยนะคะ เราจะต้อง มุ่งมั่นต่อเป้าหมายของเราค่ะแล้วเช้าเราจะทานอะไรกลางวันเราจะทานอะไร เราควรจะทานอะไรในระหว่างวันไหมทุกๆอย่างเราจะต้องกำหนดให้ตัวเองให้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะ น้ำลดน้ำหนักสิบกิโลในภายในสามเดือนเนี่ยบางครั้งมันอาจจะยากเกินไป เราก็คือจำกัดตัวเองแล้วก็บอกตัวเองวันละนิดวันละหน่อยก็พอค่ะ อย่าง เคยที่ชอบกินหมูสามชั้นเนี่ย ชอบกินอะไรแบบมันๆของทอดของมันตลอดเราก็ควรที่จะลดลงมา อาจจะงดเลยไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ เราก็ยังไม่ต้องไม่ต้องงดเลยอะค่ะแต่เราใช้วิธีการลดเอา นานๆทานสักทีนึง แค่ทำให้รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ขาดมันไปทั้งชีวิตหรอกนะ นี่แหละค่ะแล้วพอบ่ายช่วงบ่ายเราก็ต้องรู้อีกว่าเราควรจะทานอะไร จะกินกาแฟไหมหรือจะอะไรต้องใช้ต้องแบบว่ากาแฟของเราต้องรสชาติไหนเราต้องกำหนดให้ตัวเองให้หมดค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเราเดินไม่ถึงเป้าหมายเรานะคะ ไหนจะมื้อเย็นอีกมื้อเย็นควรจะทานถึงช่วงเวลาไหนและหลังจากหกโมงเย็นแล้วเราจะไม่ทานข้าวแล้วนะ ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องรีบลดค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเรา เราต้องไปใช้ตัวพึ่งไง ต้องไปใช้ยาใช้อะไรในการลดน้ำหนักแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบลดจริงๆค่ะแต่ลดแบบหักโหมพอลดแบบหักโหมแล้วปุ๊บพอเราหยุดยา หยุดตัวช่วยปุ๊บมันก็จะโยโย่กลับมาแล้วมันจะอาการหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราค่อยๆจำกัดตัวเองค่ะจากที่เคยทานข้าวจานพูนๆเลยวันนี้เราก็มา สักครึ่งนึง มีน้ำมาด้วย เราก็ควรที่จะหาอาหารอะไรที่มันอยู่ท้องเรา โดยที่เราจะได้ลดแป้งค่ะ นี่แหละค่ะการที่เราอยากจะทำอะไรอยากจะเดินไปให้ถึงเป้าหมายเรานี่แหละค่ะเป็นคนที่กำหนดเองเรามีสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาใครก็ได้ เรามีอะไรที่ดีๆอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเราก็ใช้สิ่งที่เรามีนี่แหละค่ะ ในการกำหนดตัวเองได้วันนี้เรามีอะไรดีอีกเราอยากจะทำอะไรอีกเพื่อให้ถึงเป้าหมายของเราเราต้องการเป้าหมายอะไรอยากได้เงินล้านเหรอเรามีอะไรดีในในตัวเรามั่งล่ะ ซึ่งทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าคุณเกิดมาแบบโชคดีมากๆอยู่ในยุคของโซเชียลอยู่ในยุคของออนไลน์อะค่ะเราสามารถที่จะงัดสิ่งดีๆของเราเนี่ยค่ะงัดมันออกมาค่ะ เอาออกมาลองทำก่อนโดยที่เลือกมาทีละอย่างค่ะ ทำอาหารแบบเก่งมากเลยชอบมากเลยเรื่องการทำอาหารเหรอ ก็เอาวิธีการทำอาหารนี่แหละค่ะออกมาทำ ใหม่ๆเราก็แค่ถ่ายวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเวลาที่เราทำกับข้าวก็ได้ค่ะ ในช่วงที่เราเตรียมเราก็พูดไปเตรียมไปทำไป ไลฟ์สดตอนที่เราทำกับข้าวแบบนี้ก็ได้เพราะอะไรเพราะเราจะต้องทำแบบนี้เพื่อให้คนเขารู้เพื่อให้คนเขาเห็นว่าเราถนัดอะไร คุณรู้ไหมว่าการที่เราอ่ะออกมาทำเลือกมาแค่อย่างเดียว ใช่บางทีมันทำไปเป็นเดือนสองเดือนมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก น่าเบื่อและจำเจที่สุดแต่ คุณก็ต้องทำ เพราะคุณต้องการให้เขารู้ไงว่าคุณน่ะมีความมีอะไรดีๆในเรื่องเนี้ยคุณถนัดเรื่องทำอาหารเนี่ยคุณก็จะต้อง ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารทั้งนั้นเลย ออกมานำเสนอเพื่อให้คนเขาจดจำ วันนี้คุณออกมาเข้าสู่โลกออนไลน์ในเรื่องอะไรเก่งวิดีโอคุณก็ต้องทำในเรื่องวิดีโอคุณเก่งไลฟ์สดคุณก็ทำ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 แต่ไลฟ์สดทำมาทุกวัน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  ทำ ถึงแม้ว่าเราจะเบื่อแต่เราก็ต้องทำทำเพื่อที่ให้คนที่เขาเห็นเราเนี่ยค่ะเขาได้จดจำ เขาได้รู้จักว่าเออไอคนนี้มันมาอีกละ คนนี้มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องพูดเรื่องไลฟ์สดอ๋อคนนี้เหรอถ้าครูพิมพ์โรสมานี่ต้องเก่งวิดีโอแน่เลย เห็นไหมคะมันต้องทำแบบเนี้ยทำให้เขาเห็นหน้าแวบเดียวเขานึกได้เลยว่าโอ้คนนี้ออกมาพูดเรื่องอะไรพอเห็นหน้าปุ๊บถ้าอยากรู้เรื่องอะไรต้องคนนี้เลยต้องทำให้เขาจดจำแบบนั้นเลยค่ะนี่คือหลักของการสร้าง personal branding นะคะ เพราะว่าคนที่เขาดังๆมาก่อนเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนเนี้ย <laughs> ค่ะ ทำทุกวันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะทำเพื่อให้เขาเกิดภาพจดจำค่ะถ้าวันนี้ เราไม่มีภาพอะไรที่จะนำเสนอให้เขาจดจำเราเลยเนี่ยเขาก็จำเราไม่ได้จริงๆค่ะ แต่การที่เราจะทำให้เขาจดจำมันอาจจะสร้างความน่าเบื่อให้ตัวเราเองบ้าง สวัสดีค่ะสวัสดีครูปรายาครูนกยุงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หากคุณจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ทำให้มันเป็นเราทำให้เราเป็นมันทำให้มันกลืนกันไปเลยค่ะทำทุกวันทำจนเขาจำได้คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาดังๆมาในตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายหน่อยค่ะ คนที่เขาดังมาในวันนี้นะคะอดีตถ้าหากเราไปย้อนดูแล้วอะค่ะไม่ใช่คนที่เด่นดังไม่ใช่คนที่มีหน้ามีตาคนที่มีจุดยืนในสังคมแต่ทุกวันนี้เขาก็มาเป็นคนดังในโลกโซเชียลได้ค่ะ จากคนโนเนมทำไมเขาทำได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเริ่มมาก่อนเราเท่านั้นเองค่ะ เขาเริ่มแล้วเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาเริ่มก่อนเราเป้าหมายเขาชัดเจนเขาเดินตรงเป้าหมายเหมือนกับการที่เราจะยิงธนูเราก็เล็งเป้าจะยิงปืนเราก็เล็งไปให้ตรงเป้า เราก็คงไม่เป็นเล็งจุดอื่นใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหลายๆคนที่เขาสำเร็จ เขาเริ่มมาจากอดีตที่ บางคนแบบแย่แย่มากๆจากติดลบ บางคนเริ่มคือส่วนใหญ่อะเริ่มจากความไม่รู้เริ่มจากความไม่พร้อมเริ่มจากไม่เก่งอะไรเลยแต่เขาก็ทำค่ะทำไปเรื่อยๆทำใหม่ๆถามว่ามี เอฟ ซี ไหม บางคนก็ไม่มีค่ะ เหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละ ก็เริ่มได้เริ่มแบบที่บางทีก็คือไม่มี ไม่มีไม่มี เอฟ ซี ไม่มีคนติดตามแต่ในวันที่เราเริ่มต้นเราต้องทำยังไงให้เขาจำเราให้ได้ทำยังไงที่ให้คนรู้ให้ได้ว่านี่คือเรา สวัสดีค่ะอุษาใช่ไหมเอ่ย พิมพ์ทักทายหน่อยค่ะสวัสดีค่ะค่ะ เพียงแต่ตัวเรานะคะอย่าเพิ่งเบื่อตัวเราค่ะ ตัวเรานี่แหละห้ามเบื่อเพราะว่าเราต้องนำเสนอสิ่งที่มันเป็นตัวเรานี่แหละค่ะมาหนึ่งอย่างให้มันดูแบบซ้ำๆซ้ำๆวนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพายเรืออยู่ในอ่างหรือเปล่าเราพูดอยู่เรื่องเดิมอะ คุยอยู่เรื่องเดิมเนี่ยเนี่ยเดือนนึงก็พูดอยู่เรื่องเดิมนี่แหละสองเดือนก็พูดอยู่เรื่องเดิมสวัสดีค่ะอุษา ไม่เจอกันหลายวันพี่นุ้ยหยุดเองค่ะวันนี้ช่วงนี้พี่นุ้ยมีภารกิจส่วนตัวก็เลยไม่ได้ออกมาไลฟ์ ไม่มี ไม่มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะครูพิมพ์รถเดี๋ยวครูพี่นุ้ยสายตาไม่ค่อยดีแล้วขอขออนุญาต <laughs> ค่ะใช่ใช่ไม่มี เอฟ ซี <laughs> ค่ะคิดถึงค่ะอุษาคิดถึงค่ะ ค่ะ หากเราเริ่มอยากทำอะไรคุณอย่าไปแคร์ใครมาก ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำค่ะ อาจจะทำแบบซ้ำๆวนๆทำไมถึงพูดได้เพราะว่าพี่นุ้ยเองพี่นุ้ยก็เริ่มทำอะไรที่แบบซ้ำๆแบบนี้แหละค่ะทำจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเอ้ยตัวเราเองเนี่ยทำตัวน่าเบื่อจังเลย แต่คุณรู้ไหมว่านั่นนะคะ เป็นการทำที่ให้ คนที่เขาได้เห็นเราเนี่ยค่ะเขาจดจำได้ให้เขาได้รู้ให้ได้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรเราถนัดเรื่องอะไรอย่างอุตสาเนี่ยอุตสาเป็นคนที่ทำขนมคุกกี้ธัญพืชเนาะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะอย่างอุตสาอุตสาก็ต้องออกมาทำ ออกมาโชว์รูป อัดวิดีโอมาเวลาที่อุตสาทำขนมเอาออกมาโชว์ให้เขาเห็นบ่อยๆอะค่ะให้เขารู้ว่าอุตสาเก่งนะอุตสามีความถนัดในเรื่องของการทำขนมทำยังไงก็ได้ที่จะให้เขาจดจำเราให้ได้ว่าเราทำขนมเก่ง แล้วอนาคตข้างหน้าเราสามารถที่จะเพิ่มเพิ่มรายการสินค้าได้ค่ะเราทำเป็นห้าอย่างเราก็ ทยอยเพิ่มมาทีละหน่อยทีละหน่อยได้แต่วันที่เราเริ่มต้นมันอาจจะเลือกมาแค่หนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นก่อนทำจนให้เบื่อกันไปข้างนึงเลยค่ะ ความจริงอะลูกค้าเขาไม่เบื่อเราหรอกแต่เราเนี่ยเราเป็นคนที่เบื่อตัวเองค่ะเบื่อเพราะอะไรเพราะเราพูดเรื่องเดิมไง แต่มุมมองที่เราพูดแต่ละวันนะคะมันควรจะมีหลากหลายมุมมอง เหมือนตัวเราอะเรายังมีมุมข้างหน้าข้างหลังมีข้างๆมีเอียงซ้ายมีเอียงขวาเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะนำออกมาพูดนำเสนอค่ะเอามาครั้งวันละมุมก็พอ อย่าเอามาทีเดียวหมดเลยเพราะเดี๋ยวตัวเรานั่นแหละที่จะไม่มีอะไรที่นำเสนอแล้วอีกอย่างนึงค่าการจดจำของลูกค้าเขาก็จดจำเราได้ไม่มากหรอกค่ะเขาก็จะจำได้ทีละอย่างเราค่อยๆทยอยให้ข้อมูลกับเขาไปอย่าไปอัดทีเดียวเหมือนเขาเหมือนเราถ้าหากเราอยู่ดีๆเขาเอาความรู้มาอัดโยนให้เราตูมเลยทีเดียวเราก็รับไม่ไหวค่ะ ลูกค้าก็เหมือนกัน การสร้างตัวตนมันก็ค่อยๆทำเหมือนกับน้ำซึม น้ำซึมบ่อทรายเหมือนกับน้ำหยดลงหินที่แบบเออค่อยๆหยดอะหยดไปทีละหน่อยทีละหน่อยเอาจนแบบเขาซึมซาบเข้าไปอยู่ในตัวเขาโดยไม่รู้ตัวค่ะนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่การสร้างตัวตนควรจะทำแบบนั้นถ้าหากวันนี้เราเดินทางไปให้ถูกเป้าหมายให้ตรงเป้ากับที่เราตั้งไว้อะค่ะยังไงเราก็เดินถึงจุดหมายอยู่แล้ว อย่ามัวแต่ไปคิดอย่ามัวไปลังเลว่าอุ๊ยฉันทำเป็นสิบอย่างเลย วันนี้ฉันจะพูดห้าอย่างพรุ่งนี้พูดอีกสองอย่างวันนี้พูดเรื่อง วันนี้จะพูดเรื่องการทำวิดีโอพรุ่งนี้ไปพูดเรื่อง เอ็น แอล พี วันมะรืนไปพูดเรื่องความรักมันก็ไม่ใช่เพราะค่าการจดจำมันไม่มี หากวันนี้ ใครที่ออกมาเริ่มต้นในการสร้างตัวตน ในการงัดสิ่งดีๆการสร้างตัวตนก็คือนำสิ่งที่ดีๆในในตัวเรานี่แหละค่ะ โคตรจะดีที่มันอยู่สะสมมาอยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ ทำไมถึงได้บอกว่าตัวเรานี่แหละที่โคตรจะดี ก็เราเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุดแล้วตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่ในท้องแม่ เราอะค่ะเก่งที่สุดแล้ววิ่งมาแบบมามาชนะจนได้มาอยู่ในท้องแม่แล้วเราคลอดออกมาเราก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลยจนถึงทุกวันนี้ไหนเราจะมาหัดเดินฝึกทำทุกๆอย่าง เราฝึกด้วยตัวของเราเองทั้งนั้น การที่คุณจะตั้งไข่แล้วก้าวเดินมีใครมา อุ้มคุณและยืนแล้วก็ยกขาให้คุณก้าวไหมคะก็ไม่มีคุณเป็นคนเริ่มเองเพราะฉะนั้นคุณจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีจงภูมิใจและดีใจกับสิ่งที่มันอยู่คู่กับตัวเรามาโดยตลอดเวลานี่แหละค่ะแล้วมาถึงวันนี้ สี่สิบกว่าห้าสิบละ งัดมันออกมาค่ะ อย่าให้มันเป็นสนิมเขรอะอยู่ โดยที่เราจะไม่ได้ใช้มันอีกต่อไปเลย ไหนๆเราก็ อายุไม่น้อยแล้วเนาะสี่สิบกว่าแล้วงัดมันออกมาค่ะเอามันออกมาใช้เอามันมาปัดฝุ่นเอามันมาลับคมซะ เพื่ออนาคตของตัวเราเองค่ะ อนาคตมันเป็นของเราถ้าเราไม่สร้างใครจะมาสร้างให้เราหากเราไม่เริ่มใครจะมาเริ่มให้เรา เรารู้ว่าเรามีอะไรดีแต่ มัวแต่บอกว่าไม่กล้านะมันจะเอาออกมาใช้ก็กลัวมันจะไม่ดีกลัวมันจะไม่โอเคกลัวคนนั้นจะไม่ชอบกลัวคนนี้เขาจะไม่เห็นด้วย มันไม่ถูกใจคนข้างบ้านไหมเดี๋ยวป้าข้างบ้านเขาจะ เสียความรู้สึกหรือเปล่าเพราะเขามีความคาดหวังกับเราเยอะ มันไม่ใช่ค่ะ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เรา เราจงเลือกที่จะเป็นผู้ลิขิตจงเลือกที่จะเป็นคนที่เดิน เล็งเป้าให้ตรง ตั้งเป้าไว้ให้มันชัด เขียนให้มันชัดเจนว่าเราต้องการอะไร แล้ววันนี้ออกมาสร้างค่ะออกมาสร้างด้วยตัวของคุณเอง สองมือสองขา นี่แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราแล้ว คุณลองไปดูคนพิการสิ เขามองเราเขายังอยากได้แบบเราเลยแล้วเราอยากได้แบบเขาไหมล่ะเรายังไม่อยากได้เลยวันนี้เราไม่อยากได้แล้วก็งัดออกมาใช้สิคะ จะปล่อยให้มันเป็นสนิมอีกต่อไปทำไม วันนี้ หากใครที่ยังคิดไม่ออกเอ๊ะเราจะเก่งเรื่องอะไรจริงๆนะขนมเราก็ทำเป็นกับข้าวเราก็ทำเป็น คุยเราก็คุยเก่งนะเราก็มีความรู้เรื่อง เอ็น แอล พี นะไหนจะกฎแรงดึงดูดอีกอะไรอะไรเราก็เป็นหมดทุกอย่างเลย ใช่ คุณเป็นทุกอย่างแต่คุณ เลือกมาแค่หนึ่งก่อนค่ะเพราะว่าการที่เราออกมาทำออนไลน์ คุณรู้ไหมว่าข้อดีของการทำออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ง่ายด้วยค่ะ หากวันนี้คุณทำไปแล้วหนึ่งเดือนคุณบอกว่ามันไม่ใช่ตัวฉันคุณเปลี่ยนได้เลยทันทีค่ะ คุณไม่ต้องรอไปขออนุญาตใครไม่ต้องไปขอให้ปรึกษาใครเพราะว่ามันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เก่งสิบอย่างก็รอให้ รอให้ไปทำไปทีละ step step ค่ะ อย่าเพิ่งงัดมันมาทีเดียว เดี๋ยวของเรามันจืดซะก่อน เลือกออกมาก่อนค่ะแค่หนึ่งอย่างก่อนเอามาให้คนเขารู้ให้ได้ว่าเรา expert เราเก่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเราคือผู้ชำนาญการโคตรสุดยอดเลยนั่นก็คือตัวเรานำมันออกมาทำนำมันออกมาใช้ทีละอย่างค่ะเอามาปัดฝุ่นเอามาขัดสนิมสักหน่อยนึงเสร็จแล้วเอามาโชว์ โชว์ในโซเชียลเนี่ยนะคะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องไปลงทุนค่ะ ยิ่งการออกมาอยู่หน้ากล้องนี่นะ มันเป็นการลงทุนแบบศูนย์บาทจริงๆค่ะเพราะว่ามันใช้ตัวเราเองจริงๆ ใช้ความกล้าใช้ความสามารถของตัวเราเองว่าเราจะทำยังไงออกมาอยู่หน้ากล้องให้ได้ออกมาอยู่หน้ารูกล้องเนี่ยค่ะออกมาคุยคนเดียวแต่เหมือนกับเราคุยอยู่กับคนเป็นร้อยเลย เพราะว่าคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะอยู่ในรูกล้องนี่ไงคะคนที่เขาจับจ้องเราคนที่เขา อยากจะอยากจะพูดคุยโต้ตอบกับเรานั่นแหละแต่ มันแค่ผ่านโซเชียลเนาะแต่ถ้ามีอะไรก็ใช้พิมพ์ค่ะพิมพ์สอบถามสอบถามเข้ามาได้หมดเลยค่ะคุณมีปัญหา อยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรก็พิมพ์ผ่านโต้ตอบกันในแชทในนี้ได้เลยค่ะ จะ inbox ส่วนตัวก็ได้ จะทักมาผ่านใต้โพสต์ก็ได้ วันนี้ ก็ใครคิดว่าตัวเองมีอะไรดีๆนุ้ยก็อยากจะให้เอาออกมาโชว์โลกค่ะ เอาออกมาประกาศให้โลกเขารู้ให้โลกเขาได้เห็นว่าเราอะมีอะไรดี เราจะไม่เก็บไว้เป็นให้มันหยักไย่มันขึ้นแล้วอะเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นมีดที่มีแต่สนิมอีกต่อไปแล้ว เอาออกมาโชว์มาขัดนิดนึงมาเกลามันหน่อยนึงเพื่อให้ได้โลกเพื่อให้โลกได้เรียนรู้ว่าเรามีดีเรา ออกมาโชว์เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเพราะว่ายุคนี้ปีนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นปีของการสร้างตัวตน เป็นปีของการออกกล้องคุณไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดก็ออกมาผ่านวิดีโอค่ะ ขอให้ กล้าตัดสินใจให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะคุณสามารถทำได้เพราะคนที่สำเร็จคือคนที่เขาไม่เป็นอะไรเลยมาก่อนเหมือนกับเรานี่แหละเขาดีกว่าเราตรงที่เขาเริ่มต้นก่อนเราเท่านั้นเองค่ะ วันนี้อย่าคิดมากอย่าท้อ ถ้าคุณท้อคุณช่วยไปย้อนดูอดีตคนดังดูค่ะ ถ้าหากคุณไปสัมผัสไป ไปเรียนรู้ประวัติเขาจริงๆนะว่าเขาเริ่มต้นมาจากศูนย์จริงๆเริ่มต้นจากไม่เป็นเริ่มต้นจากความไม่พร้อมเริ่มต้นจากไม่เก่งเริ่มต้นจากไม่มี เอฟ ซี เขาเริ่มต้นมาจากจุดนั้นกันจริงๆก่อนที่เขาจะมี follow ในทุกวันนี้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เขาก็เริ่มต้นมาเหมือนกับที่เรากำลังจะเริ่มนี่แหละค่ะ หากวันนี้ใครคิดอยู่อย่าท้อนะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนถ้าเริ่มต้นไม่ถูกก็ทักมาได้ค่ะเดี๋ยวนุ้ยจะช่วยแนะนำให้เริ่มต้นการเข้ามาสู่โลกออนไลน์ เพราะโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นน่านน้ำน่านฟ้าที่กว้างมากสามารถที่จะมาจับจองพื้นที่ไว้ก่อนค่ะอย่ารอให้ถึงปีหน้าเพราะว่าถ้าถึงปีหน้าจริงๆมันอาจจะเต็มไว้ก่อนก็ได้ค่ะ วันนี้นุ้ยก็จะขอฝากไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะก็ขอขอบคุณ ครูนกยูง ขอบคุณครูพิมพ์โรสและก็ขอบคุณอุษานะคะที่เข้ามาชมไลฟ์ของพี่นุ้ยขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วฝากคนที่เข้ามาดูย้อนหลังช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ